ปรบมือรัวๆ อุ้มทวีพร ตัวแทนสาวงามจากไทย เข้าร่วมประกวด มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสาม ทั้งสวยทั้งเก่งครบเครื่องสำหรับอุ้มทวีพร พริ้งจำรัด วัย ยี่สิบเจ็ด ปี ผู้ที่ได้รับตำแหน่งมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม และได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสาม ณ นครโฮจิมินห์ประเทศเวียดนามโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมาจากการประกวด มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสาม ได้ประกาศผลผู้ชนะคือเซียนาฟอสเตอร์ มิสแกรนด์เปรู ฝ่าด่านสุดหินช่วงชิงคะแนน ได้ทุกรอบการแข่งขันเลยทีเดียว ขณะที่ตัวแทนประเทศไทยอย่างอุ้มนั้น ผลงานก็ปังและทำได้ดีมากๆ ด้วยการเข้ารอบ สิบ คนสุดท้าย คว้ารองอันดับ ห้า ไปครองได้สำเร็จ เรียกว่าได้ใจแฟนนางงามไปเต็มๆเลยหลังจากนั้นอุ้มก็ได้ออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก ระบุว่าเต็มที่แล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ ขอบคุณทุกเสียงเชียร์ ขอบคุณที่ข้ามน้ำข้ามทะเลมาหา ขอบคุณจากใจจริงๆ ปิดจบเส้นทางนางงามแล้ว สัญญาจะเป็นคนที่ดีขึ้น จะรังสรรค์ผลงานให้ทุกคนติดตาม รักมากนะคะ อุ้มทวีพรพริ้งจำรัด รองอันดับ ห้า มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสาม ทำดีที่สุดแล้วเนอะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เสมอ